สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำชาแนลนะคะ วันนี้เรามาดูการติดตั้งแผงคอยล์ร้อนของแอร์รถ10ล้อค่ะ แต่มันเป็นของรุ่นทั่วไปอะค่ะ ช่างบอกว่าของรุ่นทั่วไป แต่วันนี้เรามาติดของรถ10ล้อนะคะ แผงคอยล์ร้อนค่ะ เราก็ยึดน็อต ยึดเหมือนเดิมตอนที่เราถอดออกค่ะ นี่คือแผงตัวใหม่นะคะ นี่เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ล้อซ้ายค่ะ หน้ารถข้างๆล้อ ซ้ายฝั่งข้างคนขับ ค่ะ เดี๋ยวช่างทำการยึด นะคะ เรากำลังร้อยน็อตเข้าไป ร้อยเสร็จเราก็ขันด้วยตัวทีอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ แม้จะ มือช่างหมุนอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้เราก็ใช้ประแจ ล็อกหัวน็อตไว้ หมุนทางฝั่งนู้น เพื่อจะยึดกับ รถค่ะ กับตัวรถ มีคลิปตอนประกอบตู้ด้วยนะคะ ไปดูได้ค่ะ ประกอบคอยอะค่ะ คอยร้อนเนี่ย มีคลิปด้วยนะคะ ไปดูค่ะ ไปหาดูได้ในช่องเมียช่างพาทำชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง ผลิตผลงานดีๆ ผลิตคลิปดีๆ ต่อไปค่ะ มีงานช่าง มี คลิปเกี่ยวกับช่าง อีกมากมายเลยค่ะ เข้าไปดูได้ในช่องของเรานะคะ แล้วก็มีอะไรสอบถามเกี่ยวกับคลิป ไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็จะให้ช่างโดยตรงเลยค่ะ มาตอบให้ ก็ต้องยึดฝั่งนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม เมื่อกี้เรายึดฝั่งนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็มายึดฝั่งนี้ด้วย เขาก็จะมีช่องของเขาอะค่ะ คือถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้น คอยตัวนี้เป็นคอยทั่วไปนะคะ เห็นกันไหม นี่ค่ะ ใส่ใกล้ๆเลย ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับช่างเกี่ยวกับ รถแบบไหนหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ หรือให้ทำ คลิปแบบละเอียดค่ะ อยากรู้จุดไหนตรงไหนของรถของเรื่อง การซ่อม ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เกี่ยวกับซ่อม ไดชาร์จ ไดสตาร์ท เกี่ยวกับแอร์รถยนต์ค่ะ ทุกชนิดค่ะ เกี่ยวกับมอเตอร์ค่ะ ช่างทำได้หลายอย่างค่ะ เครื่องมือช่างก็ได้ พัดลมก็ได้นะคะ พัดลมก็มีในช่องเราลงไว้หลายคลิปเหมือนกันค่ะ เข้าไปดูได้
นี่ก็ทำงานต่อสาย
แล้วก็ทำการต่อสายนะคะ
สายไฟ
สายไฟค่ะ เห็นไหม เราจะโผล่หัวสายไว้อยู่แล้ว ค่ะ ต่อเข้ากับที่เดิมอะค่ะ
สายตัวถังครับสายดิน
อันนี้คือสายดินสายตัวถังนะคะ เห็นไหม ส่วนอันนู้นสายไฟอะค่ะ สีน้ำเงินอะคือสายไฟ สีขาวคือสายดินค่ะ
แล้วก็ไล่น็อตดูอีกรอบ
เสร็จแล้วเราก็เก็บรายละเอียดคือไล่น็อตอีกรอบหนึ่งค่ะ เอาให้ตึงที่สุด เอาให้แน่นค่ะ ที่เดิมค่ะ ที่เราขันน็อตเข้าไป เอาให้แน่น ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เรามีคำตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปค่ะ
ถ่ายด้านหน้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันเนาะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่คือคอยตัวใหม่เลยนะคะ เป็นคอยทั่วไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามคลิปจนจบเลย